เจ็ดสองสี่ Affiliate ตอบโจทย์ในการขายประกันผ่านโลกออนไลน์พาไปเที่ยวทั้งต่างจังหวัดทั้งต่างประเทศ เราก็ยังสามารถทั้งเที่ยวทั้งทำงาน แต่เราก็ยังสามารถมีรายได้เข้ามาในระหว่างที่เราเที่ยวด้วย ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตที่อิสระ แล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นของเราอะ สวัสดีค่ะ แพรว สุภรัตน์ รัตนกระจ่างศรีค่ะ อายุ สามสิบสาม ปีนะคะ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ขายประกันรถยนต์ออนไลน์ผ่าน เจ็ดสองสี่ Affiliate ค่ะ ถึงจุดที่เราอายุช่วงเวลาหนึ่ง เราอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อยากมีการทำงานที่อิสระ ดังนั้นเราจึงออกมาทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็หางาน เพิ่มอีกสักอย่างหนึ่งทำให้เรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นการขายประกันรถยนต์เป็นการขายที่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้ ทุกคนต้องซื้อ เราก็เลยมองว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ เราก็เลยมาเน้นการขายผ่านช่องทางออนไลน์ เพราะว่าเราต้องการทำงานที่บ้าน แพรก็เลยจะใช้แค่มือถือ แล้วก็โน้ตบุ๊กเท่านั้นนะคะ เราก็ทำงานที่ไหนก็ได้ ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ ในส่วนตัวแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าเราทำธุรกิจส่วนตัว แล้วเราก็สามารถตอบคำถามหรือขายลูกค้าผ่านมือถือเครื่องเดียวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้กระทั่งก่อนนอนเราก็ยังสามารถขายประกันได้ตื่นเช้ามาเราก็มีเงินเข้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เจ็ดสองสี่ Affiliate ตอบโจทย์ในการขายประกันผ่านโลกออนไลน์มากๆเลยนะคะ คือเราสามารถ create link ส่งให้ลูกค้าพาไปเที่ยวทั้งต่างจังหวัดทั้งต่างประเทศ เราก็ยังสามารถทั้งเที่ยวทั้งทำงานได้ เราไปเที่ยวสนุกกับครอบครัวกับแฟน แต่เราก็ยังสามารถมีรายได้เข้ามาในระหว่างที่เราเที่ยวด้วย ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตที่อิสระ แล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นของเราอะมีค่ะ ประจำทุกทุกทุกทริปที่ไป ไปเกาหลีคนก็ซื้อประกันชั้นหนึ่งสามคัน ไปเที่ยวเชียงใหม่ก็มีคนซื้อประกันตลอด ไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม มีคนซื้อประกันกับเราตลอดเลย เราก็สามารถเช็คเบี้ยแจ้งงานผ่านมือถือเครื่องเดียว ไม่ต้องหอบอุปกรณ์อะไรสำหรับการขายไปเลย ส่วนตัวเราไม่เป็นอุปสรรคเลย สนุกด้วยซ้ำ ทั้งได้เที่ยวทั้งได้เงิน ลูกค้าซื้อจบภายใน ห้า นาที ช่องทางการชำระก็มีที่หลากหลาย แล้วกรมธรรม์ก็ออกได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นการขายที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าโอ้ต่างกันเกือบเท่าตัวนะคะ ปกติก็ขายได้ประมาณเดือนละเกือบล้านบาท พอมีประกันโควิดทำให้ยอดขายคูณไปอีกเท่าตัวหนึ่งเลยค่ะ ช่วงสถานการณ์โควิดอะเนื่องจากเราขายผ่านช่องทางออนไลน์อยู่แล้ว ในการที่มีโควิดเข้ามาก็เลยจะไม่ส่งผลกระทบต่อการขายยอดขายบนออนไลน์เท่าไหร่ค่ะ แล้วพอรู้จักจากผู้แนะนำคุณอรพันธ์ธรรมาวุฒิกุล หรือในนามหจก แอล พี Smart อะค่ะ คือได้แนะนำให้รู้จักเว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ ซึ่งเป็นการขายออนไลน์ ดังนั้นพอเราได้ศึกษาเข้าอบรม แล้วเราเข้าใจถึงระบบ เราก็นำในสิ่งที่เทรนเนอร์สอนทั้งการ create link ให้ลูกค้าเพื่อเจาะผลิตภัณฑ์แต่ละตัวได้เลย หากเราไม่เข้าใจเราอาจจะ copy link ผิดผิดถูกถูกแต่หากได้เข้าอบรมหนึ่งครั้ง คุณจะสามารถทำงานได้ถูกต้อง และคุณจะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นทวีคูณค่ะ มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายจริงๆค่ะ ทั้งประกันรถประกันสุขภาพ ประกันไวรัสโคโรนาแล้วก็ประกันอัคคีภัย ทุกอย่างตอบโจทย์ด้วยเว็บเว็บเดียวอะค่ะ มีค่ะ บางคนเข้าไป create ซื้อโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากลับมาซื้อ เราก็จะเห็นกรมธรรม์แนบในระบบอ้าวลูกค้ากลับมาซื้ออย่างเงี้ยค่ะ คือจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของ เจ็ดสองสี่ Affiliate โดยที่เราจะไม่รู้ว่าเขาจะมาซื้อเมื่อไหร่ เขาจะมาทำอะไร แต่จู่ๆตื่นขึ้นมามียอด เราทำบนโลกออนไลน์อยู่แล้ว การที่เรามีเว็บ เจ็ดสองสี่ Affiliate คือบนบนเว็บอะจะมีข้อมูลบัตรนายหน้า แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของเราทำให้เรามีความน่าเชื่อถือ ทำให้ลูกค้าไม่กลัวที่จะซื้อแถมกรมธรรม์ทุกๆอย่างออกได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การขายประกันออนไลน์จะมีให้เห็นกันอย่างทั่วไป หากคุณมีความสนใจหรือต้องการที่จะเข้ามาเรียนรู้หรือสมัครสมาชิก สามารถสมัครสมาชิกได้ผ่าน เจ็ดสองสี่ Affiliate นะคะ โดยทางทีมเราจะมีการสอนงานอบรมให้ตลอดทุกๆวัน ดังนั้นหากคุณต้องการที่จะมีรายได้เสริม หรืออยากทำเป็นงานหลักสามารถติดต่อได้เลยที่ เจ็ดสองสี่ Affiliate ค่ะ